ซกเล็กถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวขอตัวสั่งอาหารก่อนนะครับ เอาละครับ กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGM Fishing TV นะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ทุ่งนานะครับ เนื่องจากมา ลากสายน้ำหยดนะครับ ช่วยพี่นะครับผมก็ปลูกข้าวโพดนะครับ <coughs> แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจหนึ่งนะครับผมเราจะไปซื้อ
Okay.
ซกเล็กนะครับผมซกเล็กใครที่ยังไม่รู้จักซกเล็กเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับผม มันเป็นอาหารนะครับที่อร่อยมากๆนะครับผม ซื้อมาให้พ่อนะครับ ก็โดยเงินที่ซื้อจะเป็นเงินของส่วนตัวของผมเองนะครับ พ่อเขาอยากกินนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับ ว่าคลิปนี้เราจะได้ซกเล็กตามที่เราวางเป้าหมายไว้หรือเปล่านะครับ โอเค ไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ได้หรือเปล่าจัดไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับผม ก็อยู่กับ X1 1000 RR นะครับผมตัวแรงของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวผม ขอเวลา ขี่มอเตอร์ไซค์สักครู่ ครับผม ทุ่งนาสวยงามเบิกบานนะครับ นี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เราก็จะซื้อกับข้าวให้พ่อเรากิน เดี๋ยวงานนี้ก็มีงงนะมีงง โอเคไปเดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนนะครับท่านผู้ชม ซกเล็กถุงหนึ่งครับ เดี๋ยวขอตัวสั่งอาหารก่อนนะครับ หมูครับ เดี๋ยวรออาหารแป๊บหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม เฮ้ยตอนนี้พ่อกินข้าวพ่อกินข้าวเหรอ พ่อ เฮ้ยเฮ้ยอดนะครับอด อดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทำภารกิจเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่กินข้าวที่เรารอพ่อกินข้าวก่อนโอ้ตายอดซะแล้ว พ่ออดกับข้าวอร่อยกันแล้วโอ้โห โอ้โหวันนี้เราทำภารกิจสำเร็จแล้วแต่แม่นะพ่ออาบน้ำอยู่ ซกเล็กเป็นไงวะเอามาดูสิท่านผู้ชม นี่ซกเล็กจะเป็นหมูนี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ยกล่องชัดชิบเพง หมูคั่วนะครับใส่เลือดหน่อยๆอร่อยอร่อยนะครับ โอเคเดี๋ยว
แช่ตู้เย็นไว้
ต้องแช่ตู้เย็นให้พ่อนะครับ ตอนนี้นะครับภารกิจเราสำเร็จนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง GGM Fishing ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ